มันไงข้าหมาไงเราแห้งฟองเอาเลยพี่น้องตาเราบ่ดีแหน่เพิ่นพ่อไปมองไหนไปมองหันมันก็บ่พ้อนำเพิ่นเด้มันต้องค่อยๆไปยับเข้ายับเข้าแล้วมันบ่ได้แตกมันตูนอยู่เด้ลักอันนั่นเพราะว่าแล้วขาดเครื่องคอรอโอ้ยหลีหินี่ว้ายจกเอาเอาข้างาไหมเอาได้อีหลีหินี่กูมันอยู่นำงาไหมแทงมาอยู่เป็นงี้แล่นใส่อะโอ้ยกูก็ย่านบาปแต่นอกกูนี่ป้า
พูดเอาขวดนี้มา
แม่
จ้า
เอากูเสียงสั่นที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีเจ้าเสียเสา
จ้าจังค่าห่อหมากค่ะ
มันยัง ข้ามหมากไงกับมาพี่น้องครับนี่พร้อมพี่หน้าครับพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะ
นะ ครบทีมมื้อนี้ย้ายหูบ่ได้มาครับพี่น้อง
มีคนแทน
ย้ายหูบ่ได้มาไปเฮาหาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันครับมื้อนี้ออกมาแต่ตี 3ครับ หาเลาะเบิ่งครับพี่น้องหาเก็บเห็ดเก็บหาวนำกันเด้อครับแฟนคลับสมองสุบอนครับ
ลูกคนใหญ่
เชียงสีเสาครับบ่ได้หลับบ่ได้นอนย่านบ่ได้เฮ็ดนอนบ่ได้คิดพ้อแต่เห็ดพอ
โอ้ยไหนเนาะคือไปเหี่ยวนี่เนาะ
หมู่นึงไปเหี่ยวท่านได้สอดอยู่ ไปพี่น้องครับลุยนำกันครับ พี่น้องครับ
โอ้ยแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
กูรูกิรีปันไข่หัน ปูนหมดไปปูน
อันนี้บ่ทันใหญ่ปานใดใหญ่ก็เอา
แตกอยู่อยู่บ่เป็นหยังซ้ำนี่เราก็ดี ครับหาลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี่พี่น้านี่นี่นี่ นี่ นี่
แม่น
ปูนโอ้ น่าแต่มันอย่างนี้พี่น้องครับปูนเปิดโอ้โห
นั่นไข่นี่ไข่ใหญ่
ปูน กินบ่หมดแต่สองไข่ เอาหาเลาะเบิ่งอีก ส่วนมากมีแต่ขัวยีโปมเฮาผู้ใดไงขัวยีโปมบ่ แม่นบ่นี่คือแต่บ่แม่น นี่แม่นบ่
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น
เอา ไปเลยพ่อไปทางนี้
สี่ห้า
โอ้ไปขาใส่เห็ดพอก็ได้มาหมา ทางได้หมดล่ะ เออ มื้อนึงเขาหาเห็ดดอกแล้ว เอา โอ้ได้หลายกว่าหมู่เอ้ย บ่ มื้อนึงอยากเข้าโคกไว้แห้งพี่น้องตาบ่ดีพุ่นยายตาบอดๆมาหา
เขาโคกไปปุ้ยไป
ฮะ
ว่ามันเริ่มไปเขาโคก
ห่วยคือสิว่าจั่งซั้น
ค่อยสิขาย
หาลาก็อยากหาเห็ดเพาะคือกันเนาะ
บ่เราอยากหาเห็ดดอก
เจ้ เออ
ไปเดี๋ยวไปนะ
แม่นบ่นี่ น่าเห็นบ่ นี่เสียนเห็ดเพาะมาปะทะกันแล้วพี่น้องไอ้นางมาเบิ่ง
นี่นี่นี่
นี่ ปูนปูนโอ้
นี่ นี่
เอา
นั่น
จกเอาปูน
เอ้ยนี่
ปูน
นั่นล่ะหาเบิ่งพอรอไปเรื่อยอยู่ดอก
ปูน ปูน พูน
อันนี้ก็สิแม่นอยู่
พูน
บ่แม่น
หาตัวบ่อีกแน่จังซั่นแล้ว
บ่แม่น
พ่อบ่ให้นางเจ้า แน่จังซั่นแล้วเพิ่นก็หาจังซั่นล่ะ
เอาจังซี่ติ
เออนั่นเห็นบ่น่ะ
เห็นอยู่
เออนั่นละพูนจังซั่นละขวดเบิ่งนำ
ขวดน้ำติ
จกเห็ดเด้อล่ะ
จกหยัง จกเห็ดหรือจกหยัง
ซ่อน จกเห็ด
นี่
หาเบิ่งแตกมันอยู่มีอีตัวนี่เด้แม่นบ่นี่ให้นั่น นี่ขวดเบิ่ง
โอ้ย
ขวดญี่ปุ่น หาเราเบิ่งเรื่อยๆ จักหน่อยสิเขาไปหาเห็ดดอก แต่ยังห้องใดยายหูพ่อ
นี่เราไปหาเห็ดดอกก็จะมาหาเห็ด
ไปไปไป
แม่นอันนี้มันต้องใช้เวลาโดนเติบ
เห็ดปลามาจาน
บ่แม่นซ้ำยากเฮ็ดอันนี้มันที่แปลกๆบ่แม่นซ้ำ
ได้ นี่น่ะมันแค่ขีดเลยจะใครยังไงเสียที่หุ่น
เป็นไงพี่นาง
มันเขาก็พอเนี่ย
เปิดหมู่นึงคือยางไกลหลุดๆหมู่นึงคือโจกเอาโจกเอา เอา เห็ดไผเห็ดมันเพิ่นว่า เสี้ยนเห็ดปัว จากร้อยเอ็ดกับปะทะสารคามพี่น้องเอ้ย สารคามตาเป็นหาบอยู่ เป็นไงคือ ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
ปัดโทษ
เก่งเนาะสารคาม
สารคามกวดใต้ขี้ดินใต้ตาเถอะ
มันบ่ทันแตกค่ะมันตูนหน่อยๆ เนี่ย มันตูนหน่อยๆ
ท่านได้แตก เท่าไรก็อย่าเอาตัวใหญ่ เท่าไรก็อย่าเอา เอาคือว่าจั่งซั่น สิบ่ยำซ้ำหนังควายติ ลงบ่ได้มาไกลแม่นบ่
แล้ว
นี่ขอเป็นตนเองเลยอสม
เนี่ยเป็นของตนเองเนี่ย
ปาดไข่ไงครับ
นั่น
นี่เด้นี่เด้อันหนึง
ไหนล่ะเนี่ย
เออ
เอ้ย
เออมันอยู่
พอนะเพิ่นยึดแต่ว่าปุ๋ยเนี่ย
เอาหาเบิ่งยายมีอีกบ่
ยายบ่พออันนี้ได้บ่ปุ๋ย
ใช่
น่ะ
เออนั่น
เอ้ย
สั่นแล้ว
ตาน้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง
ตาตั้งอยู่ก็บ่
กะตาตั้งตาบ่นั่นบ่เห็นง่ายดิ
หาหลอกมันอีกพี่น้องครับ
จังหาเขียด
มันคอยไปตัว แม่น แม่นแต่เก่าเป็นสั่นละยาย มันใหญ่ข้าหมาใหญ่เราแห้งฟองเอาเลยพี่น้องตาเราบ่ดี ตาเราบอด บ่ เอาของมาวานรวด จะได้หยังนำเพิ่นไป
ได้วังสามไข่น่ะติ
โอ้เพิ่นคือได้พ่อแกงแล้ว
เอา
ตัวรับมานำทางบ่หันน้ำมือตาขึ้นใหม่ๆมันบ่เห็นหูเด้อ โอ้ยขย้อนคือกันกับไปซ้ำเจ้า ไปซ้ำเรารับมานำทางเรามื่นตาขึ้นไหมเราบ่เห็นหู หมู่นางทางหลังเรามื่นมาตลอดเราได้เห็นหู
เอากับกูบ่หลับก็เฮือนบ่ปอดจักดอก
เพิ่นบอกไอ้ที่ยาย
บ่
เอาอย่าไปเคลียร์อะไรมันละ
กูบ่หลับ แต่เที่ยหา
นะยายมองไม้ลองเบิ่งพุ่นผู้เพิ่นเก็บเอาเก็บเอาไปทางพุ่นพุ่นไหมมาอยู่พี่นางนั่น
เมื่อเองเขาก็อยู่ข้างนี้บ่หัน
นี่เพิ่นพ่อไปมองไหนไปมองหันมันก็บ่พ้อนำเพิ่นเด้อ มันต้องคอยไป
ไปหา
ขวยขี้กระเดียนนั่น
อืม
แม่นบ่นี่มันคนเตะ ห้อยตัวนองไม่เอ็นงี้เข้ามาคือ นั่นเห็นบ่เราเก็บบ่เก็บบ่อยู่นั่น
พูดน่ะ
ไข่เฮ็ดคักๆจะซ้ำก็ยืนหนีได้บ่คั่น
หาน้ำเราก็บ่ทันเออไปหานี่แหละ
นี่เพิ่นจกเอาแล้วไปเคลียร์ก็บ่พอดอก
เหี้ยหาเลย
เต้นหายก็ไปเคลียร์ในกระตาเพิ่นโลด
เหี้ยไปกับตาเลย
ยับเขายับเขาแล้วมันบ่ได้แตกมันตูนอยู่เด้ลักอันมันเทียส่วนน้อง
แม่นมันพันแตก
ส่วนน้องคนก็ไปถุยออก เอาหันมันเฮ็ดดอกจะสิได้นำเขาบ่ นี่อันนึง
เอ้ย เนี่ยโอ้
เออนั่นละ
นั่นละ
ยพอแล้วพ่อปุ๋ย
นี่บ้าเราก็หากินง่ายตลอดเนาะเอาในนั้นสองไข่
มือจกเลยมือจกเลย
เอาสองไข่ติ
เออ
เออมือจกเศร้าหาห้าลังอันมันติดอยู่
อีไข่เดียว
เจ้
ข้างๆกันพุ่นละ
ไข่เดียว
เอา
เศร้าหาเลย
สองไข่แล้ว
มึงแย่นี้จากไกลจากเล่าซ้ำก็พอนึงละมันก็หาหูเล่า
เล่นอยู่นี่แล้วตาดี
หาจังไดก็แต่จนเล่าไปเคลียร์ในกระตาพุ่น เห็นปรมาจารย์นี่ได้เฮ็ดพอคือว่าผู้ใดได้ก็ถือว่าสุดยอด เซียนเห็ดครับ มันธรรมดาเด้ยังไปกองกดใส่ของเขาเนาะเจ้าเนาะไอ้น่ะ
หยัง
พูดยาวไปเรื่อยๆ ป๊าดพี่น้องเอาเบิ่งห้อยเพิ่นขัวว่ามันคุ้ยส้นกัน มุนเอเล่เลยครับ แม่นบ่เฮ็ดจังไดพี่น้องโอ้แม่นอีหลีนี่ สองไข่พี่น้อง เงี้ยเข้ามาเงี้ยเราแห้งของเอาพี่น้องครับทางที่ก็ขาดเครื่อง
เออ
ลบท่านกับท่านที
มันพอมันก็ไข่ตัว
เอามันพันส้มสิดอกใหญ่นั่นข่อยว่าแล้วขาดเครื่องคอรอ
อืม
โอ้ยเนาะ มุนหมดข่อยว่า
เอ้ย
อย่าจื้อเห็นบ่
ไอ้บอกแม่มึงดีดีแท้
นั่นเห็นได
เออ
อย่าจื้อ
เออ
ข่อยอีกบ่ มีอีกบ่
นี่ดอกเดียวนั่นละ
ขาดเครื่องซ้ำ
เออ
บ่ได้กินดีดอกกู
ได้สองดอกเลย ได้หลายก็โก
เออ ดอกเดียวได้เป็นสี่ฝุ่นมันว่าเราหมุนเอเล่แล้วทางนี้ เอามานั่งเกียบแต่สิบ่
ปานนี้ล่ะ
นั่งคักนั่งแนวสิบ่อันมันติ
ใจหายเว้ย ปวดเอว
แต่ว่าไปมากคือบ่พอ
เออนี่แน่
เอาคือวางซั่น
<laughs> มันบ่พอ
โอ้ เอาสีเลยติ
เออ
เอา
ว่าแตะมูจังได๋นี่จ้ะ
โอ้ย
ว่าสิลุกได้เห็นแต่สนหมู่พุ่นดิ
นี่แต่เสียงสนองดังตับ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  ปุ่นใช่ข้าหมาไงก็เราคืออวยแล้ว เปลี่ยนทางสิ
โอ้เปลี่ยนทาง เห็นสองไข่หน่อยๆทางนี้ไปมาทางนี้
อีกสองไข่อยู่น้ำข่อยเด้อ พอว่าใหญ่เนี่ยยังสั้นแล้วสองไข่ไข่เดียว
ไข่เดียว
เออ
มันยังไง
เอาเจ้าไปตำมายังปากเจ้าขึ้นเลียดออกเต็มอยู่ แม่นบ่ยายบ่แม่นคุยขี้กระเดียนนั่น เอาสู่แห้งคนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย จักเอาไปเอามาเดี๋ยวเอาเขามาวานดอก บ่
ไง โอ้เนี่ยท่านได้เห็นยังอยู่ แต่ขนาดกล้องจ้องจ้องเนี่ยเนี่ย
เขาเอาเพิ่นเอาแล้วเดี๋ยวมาจกกันหยังน้ำมูล
หาตัว
โอ้ย
เสียหมู่พวก
เอาโอ้ยเบิ่ง เอาตีนข่อยมาจ่อปะเนี่ยโอ้ย
เออ
เอา
พวกบวกน้องมันอยู่ไส
แต่เพิ่นไปซ่าๆเห็นบ่นั่น โอ้ยเทิงดากก็ยังก็ไปขึ้นรถน้ำโดมนกล้วยถ้วยอยู่
เอาก็สิปัดออกอยู่
ก็ยังใบไม้ติดดากเต็มอยู่ เอาครับเอาดาบเสียมจะออกเบิ่งเอาดาบเสียมออกเบิ่ง
เนี่ย
นั่น
โอ้นั่นเว้ย
เฮ็ดพอหนังตัวนั้น
เนี่ยอันหัวเฮาเฮ็ดน้องหันหัวเฮ็ดหยังกัน
เฮ็ดพอฝ่าย
ติอันใดดีกว่ากัน
ดีทั้งสองว่าแต่ได้เอาหาเอาที่นี่พี่มองนี่นี่
ใส่
นี่นี่
แม่นอยู่บ่
หาจกเบิ่งเออแม่นบ่นั่นดิเอามันสุดๆเด้
ใส่สุดโอ้นี่ดิ
ฮะ โอ้ยบ่ได้หยังน้ำเขาดอกเจ้า
ขัวได้แท้
หาเลาะเบิ่งอีก นี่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 
โอ้เลี้ยงเห็ด
สามไข่สี่ไข่
เฮ้ยจังได๋จังสิได้น้ำเพิ่นเฮียกันสิเป็น
นี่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 
ย่างมานี่แม่บังหันแม่
จะตาเจ้าเนาะ
ตามันต่างกัน
แม่นอยู่ หาเลาะเบิ่งนี่
ว่าเนี่ย
เนาะครับเห็ดละโงกครับพี่น้อง ปึ๊บนี่ละโงกขาว เบิ่งดอกนี่ครับละโงกเหลืองครับ จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย เนาะครับเห็ดขี้เถ้า พี่มุ่นออกลูกอยู่พี่น้องครับ นี่ เถ้าคนเปิดเกียร์ พี่น้องครับ เกียร์เห็ดขี้เถ้า ดอกไงเลย เอาไปให้แม่ครับหมาไงครับ หักจด โอ้ นี่ละโงกครับกำลังปูกันจะกิน ก็เป็นไข่ครับพี่ นี่ละโงกเลี้ยงครับ ปูกันจากไข่ อู้มื้อนั้นหาเห็ดเพาะอยู่พุ่นพี่น้องงอมๆอยู่ อ่ะมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องกับหาลอกโคก หาเบิ่งเห็ดเพาะ หาเพาะหามันเห็ดปวกครับโอ้ยเดินเห็ดเพาะพี่น้องครับสะออนครับเบิ่งนะ เดินเบิ่งใหญ่ครับ เอิดเติดอยู่ใต้ห่มหญ้าครับ น้องครับเพิ่นฟุกแล้ว
โอ้โหโอ้หลายผู้รู้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ผู้รู้อยู่พี่ พูนพูน พูน
โอ้ยบ่แม่น
เฮ้ยโอ้ย
<laughs>
พูน แม่น เออ
ข่อยเป็นคนกวาด
เรา มือลูบเราเลยเห็น
ไปละ เล่าซา เล่าสัก
เฮ็ดตะปูเผาเว้าตินะ
ใช่ละเอาซะ เอาไปให้
เอาหลามันหมดแล้วจะขวดมันคักแน่เด้อ
เทียบพอเฮ็ดตะพอ
โอ้ย
โอ้ยมัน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 
ได้เฮ็ดละโงก
มันมัน
ฮะพี่น้องครับมาเบิ่งสู้โศกเด้อพี่น้องครับพุ่น ไม่เสียมคำ ปุ่นตั้งหนึ่งขวดเอาขวดเอาแล้วพุ่น ฮะ เออรถวิ่งไกลละยาย แม่น นั่นเขาตีกว่าปึ้มๆเป็นโรงเรียนเด้ออย่าไปเขาแถวนำเขาเด้อ ไปรบธงชาตินำเขาก็ได้ยังไปหาเห็ดต่อ เนี่ยเห็นพุ่นเขาขวดเอาอยู่พุ่น
ไปบ่ได้ก็บ่ทันเขาดอก
แม่นแล้วสิไปเคลียร์ในกระตาเขา บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ช่วงที่เสาร์จักหน่อย ถ้าพ่อไม่ใช่คำหมาเงี้ยเราว่าบ้านแดดกูเป็นนางค้าขึ้นหางขัวคักๆแล้ววะ เราติดใจบางหันมันเศร้าอีเด้ ไปขัวหมองเก่าคือเก่าหั่นแหล้ว ปีนไปปีนมาอยู่หั่น
ไป
เอาเลย ที่หน่วยใหญ่อยู่เด้หน่วยนี้
ใหญ่ใหญ่นี่หน่วย
พูน
นี่มันก็แม่นบ่
แตก อันนี้ห้อยตีน
แม่น
นี่
นี่
แม่น ขี้เก่ามันพุ่น เห็ดอีหลีที่นี่ว้ายจกเอาเอาข้างาไหม
เดี๋ยวข่อยเอาให้
โอ้เราจกเอาอีหลีว่ะ โอ้เอาได้อีหลีที่นี่โอ้มันอยู่น้ำงาไหม
เอาคัก
โอ้ เอา บักคอกนั่นน่ะ ไป
กำใส่กำใส่กำใส่รถกำใส่ตา
มาแต่ใส่อีกอสมเขาลากออกโอ้ย
มือกูได้สามบ่มี
เอา
ยำกับมือคน
ไป
นี่ยังไม่ป่วยได้ปุ้ยไปเอาป่วยเก่าอยู่นะปุ้ย เอาเอาไปก็เอาอ่ะ
เอาหมด
เฮีย
พี่น้องครับ กินผู้เฒ่า
จากที่ได้
ครับพี่น้อง
แต่เราไปเอาน้ำอันใดออกให้ ต้องสีคือๆ แต่เอาน้ำออก
บ่บาปดอก หยังดอก หาไป ลากง่าไม้ออก
แตกหน่อยๆ เอานี่
แน่ จั่งซั่นแล้วก็ได้จั่งซั่นแล้ว
นั่น
เอา อย่าไปหา อย่าไปหาลัดหน้าหมู่ดีเลยบัดนี้
เอาเจ้าของรถ
เอาเจ้าของรถ
พี่น้อง ก็ได้เต็มกะต่านี่สิแบ่งหมู่
เอาอีกบ่ ง่าไม้เขาสิลากออกให้นี่
เต็มกะต่าก็สิให้หมู่
ออกเลยนะเคียง
โอ้ มื้อนี้เพิ่นได้สีอ่อนหย่อนแน่อยู่เด้
เต็มกะต่าว่าสิได้เลี้ยงหมูกระทะเพิ่นนี้สิ
เอากะต่านั่นซะ บ่ มันบ่แตก ฮะ
แล้วนอนกัน
อ้อ กูคือย่านบาปคักแต่อ้อ ใส่
ไข่หนึ่งเนี่ย
ใส่
นี่
ปาด ไข่บ่เก่งหนึ่งพุ้น
เราจะหีดพุ้นเด้อ พุ้น สอง
สองไข่
แม่น
นี่
นั่น
เอาเฮ็ดได้ก็ได้เฮ็ดเจ้าของดอก
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัว เฮ็ดเจ้าของ
ไป พุ้นให้นางกลับคืนให้หม่องเก่าดอก
แท้ๆ นั่น
แทงมาอยู่ไปงี้ แล่นใส่อะ โอ้ ว่ากูว่าย่านบาปจะนอกกูนี่ เอา ใครอยู่ไอ้นางบ่ไปพ้อ แตกมาอยู่บ่ ว่าบ่โจกลงสู่ขุมมาโลด
แน่ปุ๋ย
อะ
เอาสู่ขุมมาโลด
นี่ อะไร ไอ้นางมา ให้อภัยอะละ ว่า แต่มันอยู่ทางไหนอีก
นั่น เห็นบ่ ปุ้ย
เนี่ย พ้ออีกแล้วที่นี่ มันเป็นจังใด โอ้
เนี่ย
มันบ่แตก พุ่น ว้า
ได้ฮอดขนมพุ่น
ไปขัวใส่ขนมคือมี นี่ทางนี้ไม่สีตูนๆ แม่นบ่นี่ นี่ นี่ นี่
แม่นำมัน
ฮะ
มันหานำขอกอหญ้าแหม
ใส่มันแตกอะ แม่นบ่ แต่ว่าคือห้อยดากเขานั่งลุกขึ้นว่าหั่นเนี่ย
แต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นเนี่ย
ใส่
เนี่ย ห้อยเองนี่พี่น้อง
เอาลุ้นกัน
ไม่ได้พอนำหมู่
พูน พูน บักใหญ่เลย
โอ้ย สูงแตกใหญ่อยู่ตัวนี้
เอา
นี่ไข่เดียวติ โอ้ย แตกใหญ่ก็มีไข่เดียว โอ้ สอง
นี่
พูนน่ะ
พูน
ไข่บักใหญ่
สั่นอ่อนๆ ซ้ำ หมดแล้วล่ะ
ทอดมันก็ขัว
นี่บ่
นี่ มีสองไข่เอง
เอาขวดแห้งได้หัวหญ้า <laughs> ขวดทั้งเครื่องกับว่าหัวหญ้าห้ามขึ้นมาหญ้าเป่าปากมันออกหลอกได้ขี้ดินทรายเต็มเบ้าตาอยู่ <laughs> ขวดไวๆบนหนึ่งที่ทางล่างบนหนึ่งที่ทางเด้ <laughs> อ่ะสมูไปกิมมาเฮ็ดเฮ็ดขอว่าหันเด้ ตั้งหนึ่งจกลงจกลงมาเป็นสางหน่อย เอาปล่อยอีกแล้วที่นี่ โอ้ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับเบิ่ง หิวปะเฮ็ดใครใส่เห็ดไอ้ทุน ใส่เอามาโชว์กันนะ ปาดมีแต่เห็ดไข่ คุณพี่น้องครับแม่กระตาผู้ใดเนี่ย
ขวดนี่มากันละทุน
ปาดพนันว่าบ่ได้ สูบ่ต้องหาดอกกันเห็ดดอกหาเห็ดพอโลดคือว่าซั่น
เอาน้องมาอัน
คุณ
นี่ไข่
แม่
อันนี้เจ้าแม่เฮ็ดเถอะ
โอ้โหโหโหก็พอเราว่ามันกูเป็นไผแล้วแม่เนาะโอ้โห พุ่นน่ะ
ไอ้ปุ๋ยเดี๋ยวคือบอก
กำลังสอกมาเมื่อนั้นหาเห็ดพอ
สิไปใส่บัดนี้
ก็สิกินข้าวก่อน
จังเขาไหม
จังสิเข้าไหม สิออกเมียบ่ไอ้ทุน
เนี่ยไปน่ะบักตู้มันเป่าไปใส่
นี่จะมา
นี่หาอยู่มันเพิ่นหาอยู่นี่เด้อ
เอานี่บ่เห็ดพอ
บ่อันเป็นงานเบิ่งๆผมย่าง
เออ
ได้ดอกนี่ไง
บ่
ผู้เฒ่ามาว่านได้โลนึงนี่
ผู้เฒ่ามาโอ้ฝากหวยเนี่ยบ่
นี่ฟังหน่อยไป
กินข้าวแล้วติลุง
กินแล้วกินแล้ว
โอ้ยกะย้อนแล้วแม่เนาะ
อยู่นำคู่มันนี่ยัง
อ่ะปิดเลยครับ
คู่มันเก่า เห็นเพิ่นขวดมื้อนั้นได้ขวดหลาย
เพิ่งเนี่ยกำลังเกิดผู้รู้ นานมาเอาอะไรมันบานก่อนเนาะเฮ็ดละโงกเนาะพุ่นที่ข้ามห้วยไปพุ่นที่ยาไข่นี่
เอานกทูนไปทางไหนบุน้อง
อันน้องก็อยู่นี่
ยายไปนี่แม่กูเห็นกูหาเห็ดผออยู่แหลมนั่น
เออ
บ่
เมื่อเฮ็ดละโงกออกบ่มา
โอ้ก็บ่โทรบอกให้เนาะ
กับมือตัวไปกลางดังไปฟิว
โอ้กลางนางไปเที่ยวโอ้ยมันก็ฆ่าไปหากลางดามก็บ่ได้มาเนาะ ดอกงามเนาะอีไข่เนาะอันดอกนี่เห็นมาแตะเมินว่านเนี่ยมันแรงพอดี
แม่นนี่
แม่น
นี่ใครก็มาว่านเราบ่ไปออก
นี่
มาเมื่อวานก็มาซุมื้อมาสิมื้อต่อกันล่ะ
ปาดโทมื้อก่อนมานำเพิ่นบ่
มาซุมื้อ
โอ้อันเฮ็ดปวกหลายๆเป็นของเจ้าติอยู่ในหน้ารถ
เห็ดปวก
อบตอ้วม
นี่แม่บ่ได้ห้องอัน
โอ้เราได้หลายกว่าหมู่ เอาบ่เบิ่งมาได้ครับเพราะว่าเราสิขายหอดกระตาพอนะลุงไปถามไปถามขายกระตาแล้วว่า
ขายกระตาพร้อมเลย
เออ
ปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิป
ตายเอเลียดพี่น้องครับ
หมดสภาพ
มันคือประเภทโปตกรถเด้อ โอ้ย ตายแล้วที่นี่ ปุ่นกำลังมาครับ ปุ่น โอ้ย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 
ไปเห็นยังกระด้างนี่ก็ได้เห็ด
คือได้เห็ดละโงก
ดอกงามแท้
นางโซมีแห้งมีน้ำหวานกินพร้อมครับมีปักตาลกินน้ำครับ
ต้นพูนคือเจ้าของเบิ่งแน่
ปาดปะโอ้ยก็ได้เห็ดละโงกว่ะ
เอายังว่าได้ ยังว่าได้
คือเจ้าของล่ะเหี่ยวเด้
โอ้
ว่าเราบ่อยากได้ละโงก
บ่อยากได้เห็ดละโงกขาวเฮ็ดจังได๋คั่น
เอามาพี่
ฝาก
ตานี่มันเต็มแล้วก็เลยไว้ตาน่ะ
โอ้
มันของอีปุ๋ยเพิ่นอ้วนมันของอีอ้อแม่ดอกจ้อยๆคือของ
ปาด ไปของเจ้าอยู่ไส
นี่ล่ะหอยสอก
ก็ว่างนี่แม่ญาติตะหมู่เอา
บ่ย่านได้ตั้งบ่ทันได้ตั้งรับ
เอ้
โอ้ย
ปึ๊บเอาถ้วยหน้าก็ได้หลายนี่นี่ ปึ๊บ
โอ้ยเอาถอก
เอาน้ำเหล้าเนี่ยเอามาพี่
แข็งตลอดเลย
เอายืมซื้อนั่น
อับก็ได้เฮ็ดเป็นหมู่ติออก
พุ่นน่ะ พุ่นไอ้เฮ็ดพออยู่ข้างล่าง พุ่นพี่น้องครับ พุ่นของพี่นางข้างพุ่น คนละหมองคนละที่มาเบิ่งกันเอาอสมมาค่ะเจ้านอนหลับ เออ นอนทับเด็กแยงวันเพ่โผตกรถ
ถือมาถือมาหมด
เป็นไงพี่นางเอามาได้บ่
เอากระต้ามาหนูไป
โอ้ มันคือลูกเป็ดหน่อยแต่เนาะนางเฮี้ยงกันไหม
เป็นหยังก็จังว่ากันเถาะเมื่อย
โอ้เห็นละโงกกำลังเกิด
โอ้ย
มา
ลูกหมากับว่าลูก
เอาเงี้ยเข้าหมากว่าด้วยพี่น้องเลย ปุ่น
กับว่าลูกเลี้ยงกันมา
เอา
ตา ปุ่นแต่ละคนแต่ละตาพี่น้องครับ
บ่ ผัวเฮ็ดพอบ่เป็น
มาเบิ่งครับพี่น้องครับ
เอาไปต้องออก
เอาผิดบรรยาย
ตาใหญ่ซื้อได้นี่
บรรยายทีละคนครับ อันนี้ครับพี่น้อง
บ่หน่อยเด้นี่ตาใหญ่น่ะ
ของแม่น้องไอ อันนี้ของแม่น้องเมฆ อันนี้ของแม่น้องต้อม อันนี้ของแม่น้องแหล่อันนี้ของแม่น้องทีมไปข้างล่าง ปุ่นข้างล่างมีอีก
กบสอง
อันนี้น้องวันศิลป์
อันนี้ของแม่น้องกา
แม่น้องโอ้ย เอากากากาอ่ะมาครับพี่น้องมื้อนี้ อาจจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตามน้องน้อยครับจะไปโคกได้ติดตามอีกได้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีความสุขสวัสดีครับ บาย